ยุยยุยเนาะ
อันยังสวัสดีครับ
อันยอ งสวัสดีค่ะ
อยู่กับช่อง Hunglae Channel
ฮังเล สำหรับวันนี้พวกเราก็จะมา unboxing อัลบั้ม
แบมแบ
เย้
ม
ดังนั้นวันนี้เราก็จะมา unboxing มาแกะกล่องกันนะคะ ซึ่งรอนานมากทุกคน
อืม มาเพราะว่าตอนที่เราสั่งอัลบั้มไปก็คือเราสั่งพร้อมกับอัลบั้มพี่บี
อ่ะ
แล้วก็เราก็มาทายกันว่าอัลบั้มใครจะได้ก่อนอันนี้เดาพี่บี
เอาใครจะมาก่อน ดอน้องแบม
สรุปพี่บีมาก่อนเออ
พี่วีได้ก่อน
อุ้ยอยากจะเดี๋ยว
ไม่ได้เหรอ
รู้สึกแบบ อุ้ยแบบฉันชอบความแบบละมุนนีของภาพจังเลยเนาะมัน
ใช่เห็นแบบภาพ color
ละมุนเนาะ
อ่า
ป้า มาแล้วจ้า
คล้ายๆเพลงอะไร อะไรนะที่ขับรถอ่ะเออ
ไรไรเอาได้ องศาที่เขามองเราใดๆ
เขามองมาหาฉันนะดูสิเห็นไหมเขามองมาหาฉัน
โอ้ย มันเอียงหาฉันมากเลยเนี่ย
เยอะมันเรียกมาหาฉันเห็นไหมเขารู้เขามองฉันทุกคนเห็นไหม
โอ้ยชอบรูปนี้ รู้สึกถึงเนาะคุณชายแบบกันพิมุกมากๆเลยรูปแบบนี้
คุณชายกันต์พิมุกภูวกูล
อ๋อ
ว้าวอยากอวยยศให้รูปนี้มาก
โอยแปลว่าอะไรอ่ะ
สรรเสริญสรรเสริญแปลว่าอะไรหรออย่าหาสรรเสริญก็คือ
จันเสริญ ยกย่องเออ
ยกย่อง
เห็นไหมแบมเหมือนรักฉันอ่ะเขาแบมมองมาหาฉันบ่อยมากเลยอะ
โอ้
น่ารัก นี่เขาจะเข้าโซนเขาจะ
ชุดโขนชุดโขน ครับ
ชุดเฟอร์บี้
ใช่
เราจะเข้ากับชุด
คนน้องเป็ดจะเข้าสู่น้องเป็ดละ
ไอ้ยะ เออเข้าสู่น้องเป็ดละ
ว้า
ว้า ยรู้สึกแบบว่า เหงายังไงให้รู้สึกไม่เหงา
แฮชแท็ก
แฮชแท็ก
อะไรสิ่งนี้ดีกว่า โอ้ย
อ่อนว่าสายตาแบบนี้คัมบอน เดียว คือองศาการแบบ
ใช่
จิกกล้องใดๆ
แล้วขอดูเต็มๆหน่อยได้ไหมอ่ะ ฉันชอบเชิ้ตสีเหลืองมากเลยอ่ะเซตที่เป็นแบบเนี้ยฉันชอบมากเลยอ่ะ
ชอบเชดสีเหลืองใช่ไหม
ใช่
เซตสีเหลืองก็คือเป็นชุด กางเกงชุดยีนชุดยีนสำหรับอันนี้นะคะ
ดี อ่า
ขออวยยศให้กับเซตนี้ชอบมาก
เออ
เนาะเซตนี้คือได้ใจอีแม่ไปเต็มๆ
ผมอะ
ขนาด
จือ แฮมโอ้ยอุ้ยเขาเล่นลูกเล่นได้ด้วย
โอ้
ดูดีเขามีลูกเล่นเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเด้อ
มีลูกเล่นดังการ์ดอ่ะ
ชอบเรามีความลูกเล่นเนาะเฮ้ยเขา create เวอร์
นี่แล้วก็เปิดมาเลย
กันเลย
เปิดเลยครับ
เอ๊ะ
มันจะว้าว
ว้า
อุ้ ย ขนาด
อุ้ยชอบรูปนี้
เงาเงายังหล่อดูดิ
เรา เรายังหล่อนึกถึง
หล่อยันเงาเงายังหล่อเออ
Call My Name อ่ะ Calling My Name ยุ้ยเนาะ เอ้า เอ้า พี่เกิดอะไรอย่างขึ้นเนาะ เดี๋ยว
เธอก็เปิด ร้อยเหรอเฮ้ยใจเย็นนะ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
เดี๋ยวขอ
แบบเป็นเพราะเราเหรอ
ไม่ได้จะไม่ใช่นะเมื่อกี้แล้วก็พูดแบบนั้นนะ
คือเดี๋ยวทุกคนคือเราอวยจนกระดาษมัน
กระดุนหลุดอ่ะ
ฉีกไปแล้วอะ
กลับมาใหม่ช่างมันไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาอะไรติด
โอ้
เอา
โอ้
อากาศร้อนมั้ง
ช่างผิดเอง
ขอให้มันไม่พังทั้งอันนะ เฮ้ยมีร้านไหนเขาเย็บกระดาษเราเย็บอัลบั้มให้เราไปอัดกาวใหม่
ไม่รู้อ่ะ อากาศร้อนกาวละลาย
ใช่โอ้ รูปนี้หล่อมาก รูปนี้หล่อมาก
ฉันขอ
ใจฉันยังหายอยู่แต่ว่า
เออ ใช่
กลับมาอวยรูปใหม่เลย เนี่ย
เว้ย
ขณะอูตั้งแต่ต้น กลับไปที่ตอนต้นอู้
เออกลัวหลุดอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
น้องหล่อจัง
หล่อ อ่ะแต่ไม่กล้าชมแรงแล้วอ่ะ แล้วถนนคนแบบเบาๆแบบเบาๆนะทุกคน
หล่อมาก มากเลยอ่ะ รู้สึกกลัวแค่ไหนเอาเข่าขึ้นมายัน
อู้ นั่นแหละ แล้วก็เหมือนจะเปลี่ยนเป็น
น้องเป็ดอัลบั้มนี้น้องเป็ด
โอ้ ย มาแล้ว
อุ้ยมาแล้วรอยสักของเขาอ่ะ
ต้องมีความแบบคล้ายๆเห็นไหม
ไหนโชว์ก่อน
เหมือนฟลาเมงโก้ที่น้ำมันพีด่าใช่ไหมเหมือนไหมมันบอกอ่ะ
เออ ชุดเนาะ
ใช่
เออน่ารักไอ้จริงหมดแล้วจ้ะ
หมดแล้ว
อุ้ยชอบการที่แบบมีกิมมิกอย่างนี้อยากได้อีกเลยอ่ะ
จะได้การ์ดอ่ะคือการ์ดมันสนุกอ่ะเอาจริงๆอ่ะ
เนาะ เนาะอันนี้แค่แบบเราเจอแค่สองการ์ดเองอะถ้าเราเจอทั้งหมด่มันน่าจะมีลูกเล่นให้เราแบบเยอะมากๆเออมันมีความหลอนแต่ก็มีความแบบเท่อะ
ใช ไม่ชอบการ์ดนี้อ่ะ คืออันนี้ไม่เห็นชัดกว่าไงมัน
ว้าว ว้าว
ไอ้เดี๋ยวต้องฉันเหรอ
ที่ไปฉันเป็นนารูโตะนะฉันมีแบบนี่วงแหวนนะอย่างเงี้ย
เออ ฉันก็มีเหมือนกันฉันสามารถเปลี่ยนหน้าได้โอ้
นี่วงแหวนเนี่ย เดี๋ยวแบบมันเป็นฉันนี่วงแหวนนะอย่างเงี้ย จึง
อย่ามาหาทำ
ฉันเป็นคนที่ติดการ์ตูนนะทุกคนต้องขอโทษด้วย
โอเคค่ะสำหรับวันนี้การแกะอัลบั้มน้องแบมก็จบไปแล้วนะคะ
ใช่เป็นการแกะที่แบบ ใจแป้วไปวูบ
รู้สึกเสียดายมันนะคะก็ไม่เป็นไรเอ้ยเราคิดในแง่ดีเราก็อาจจะเป็นแบบชิ้นเดียวใน
เสียดาย เออ
โลก
มันก็เป็น feel ใหม่นะในการแกะ
feel ใหม่ feel ใหม่ โบบามากอ่ะ
ปลอบใจตัวเองปลอบใจตัวเอง
โอ้ยโอเคไม่เป็นไรยังไงสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ขอจบไปก่อน
ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดี